รู้ไหมครับว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องซื้อบ้านตอนหน้าฝน สาม เหตุผลนี้มาฟังกันเหตุผลข้อที่หนึ่งครับก็คือเราจะได้รู้ว่าที่เราซื้อนั้นน้ำท่วมหรือไม่ครับเพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังตกหนักบ้านหลังเนี้ยมีการระบายน้ำที่ดีไหมมีความเสี่ยงที่อยู่ในพื้นที่ต่ำไหมเพราะน้ำท่วมมาแต่ละทีก็อาจจะทำให้เราขนย้ายเข้าของได้ไม่ทันหรือแม้กระทั่งโครงสร้างของตัวบ้านอาจจะทรุดโทรมได้นะครับผลข้อที่สองก็คือการเดินทางสะดวกไหมบริเวณแถวนั้นมีจุดที่เป็นจุดต่ำแล้วเราไม่สามารถที่จะขับรถออกมาได้ไหมเพราะบางทีเราอาจจะขับรถไฟฟ้าหรือมีรถไฟฟ้าใช้การขับเข้าออกในพื้นที่ที่น้ำท่วมเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงอันตรายเนาะให้เราแบบลองขับรถวนดูก่อนว่าเฮ้ยเวลาน้ำท่วมเนี่ยมันมีปัญหาไหมกับบ้านที่เราจะซื้อเพราะว่าบ้านเนี่ยมันซื้อนานแล้วอยู่นานครับข้อที่สามสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยครับก็คือเราจะได้เข้าไปดูในตัวบ้านใช่ไหมครับสิ่งแรกที่เราควรรู้คือหลังคาโครงสร้างหลังคาเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นจุดที่รั่วหรือมีจุดที่ซึมเนี่ยเราอย่าซื้อเด็ดขาดนะครับเพราะว่าการแก้หลังคาเป็นเรื่องที่ยากมากๆและเป็นปัญหาที่จุกจิกเป็นเรื่องที่แบบว่าถ้าเกิดบ้านรั่วเราจะไม่มีความสุขแน่นอนในการอยู่บ้านหลังนั้นนะครับและที่สำคัญเราก็จะขายออกยากด้วยเพราะว่าคนอื่นที่เขามาดูเขาก็จะดูจุดนี้เป็นจุดสำคัญของตัวบ้านนั่นเองใครที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ Tomคนรักอสังหานะครับ